การวางกระจกแบบเต็มตัวควรวางไว้ตำแหน่งใดของบ้านฟังคลิปนี้ให้จบนะคะสวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ไม้น้ำเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยกันนะคะใครที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหานี้อยู่สามารถปรับแก้ได้ตามนี้เลยนะคะและวันนี้นะคะการวางกระจกแบบเต็มตัวนั้นข้อควรระวังมีมากมายนะคะเพราะว่ากระจกคือกระจกเงาสะท้อนไม่ว่าคุณจะวางไว้ตำแหน่งใดให้สังเกตการสะท้อนว่ามันสะท้อนสิ่งใดที่เพิ่มขึ้นสมมุติว่าคุณวางไว้ตำแหน่งหน้าห้องน้ำมันก็จะสะท้อนพลังงานห้องน้ำออกมาใช่ไหมคะยิ่งห้องน้ำสกปรกรกมืดก็จะยิ่งสะท้อนพลังงานร้ายๆออกมานั่นเองค่ะฉะนั้นคำถามที่ว่ากระจกควรวางไว้ตำแหน่งไหนก็ขึ้นอยู่กับชัยภูมิที่คุณจะเอาไปวางนะคะว่าคุณอยากสะท้อนอะไรและให้เคล็ดลับไปนะคะถ้าคุณวางไว้ตำแหน่งเสือขาวแล้วสะท้อนของมงคลฝั่งมังกรเขียวความมงคลก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะคะและข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะเสือขาวเปรียบเสมือนถุงเงินหากคุณสะท้อนถุงเงินเก็บด้วยกระจกฝั่งเสือสะท้อนไปอย่างมังกรเขียวก็จะเหมือนมีเงินเก็บสองถุงค่ะอันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับเชื่อว่าไม่มีซินแสคนไหนกล้าบอกคุณนะคะแต่อย่าลืมเรื่องความสะอาดสว่างโล่งห้ามรกเด็ดขาดนะคะข้อสุดท้ายคือมังกรเขียวเสือขาวดูอย่างไรนะคะหันหน้าไปหน้าบ้านค่ะซ้ายมือคือมังกรเขียวนะคะขวามือก็คือเสือขาวนะคะและหน้าบ้านก็คือหงแดงนะคะแล้วคลิปหน้ามาพบกับความรู้ดีๆจากอาจารย์ไม้น้ำจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามที่เพจอาจารย์ไม้น้ำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ